สวัสดีค่ะ Chubby P Update กลับมาทาง kpop กันอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับซาแซงแฟน หรือกลุ่มแฟนคลับที่มีความต้องการอยากใกล้ชิด อยากรู้เรื่องราวของไอดอล kpop มากเกินขอบเขตความพอดี จนหลายครั้งกลายเป็นสร้างความลำบากใจ ไม่สบายใจให้แก่ศิลปิน พฤติกรรมเหล่านั้นได้แก่ คอยตามไปทุกที่ทุกแห่ง stalking นะคะ รุกล้ำความเป็นส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต จะเป็นประมาณนี้ค่ะ และเมื่อวันที่ 10 พฤษภาที่ผ่านมาเซฮุน exo ได้ไลฟ์ใน IG ของตัวเอง ซึ่งแรกๆก็เล่าให้แฟนๆฟังว่าวันนี้ไปว่ายน้ำแล้วก็กินข้าวเย็นเพิ่งกลับมา แล้วก็พูดถึง member 2 คนที่กำลังรับใช้ชาติอยู่ในกรม ก็คงจะคิดถึงพี่ๆนะคะ จากนั้นก็พูดคุยกับแฟนคลับไปเรื่อยๆ แล้วเซฮุนก็พูดขึ้นว่า ซาแซงแฟนช่วยหยุดโทรหาผมที วันวันหนึ่งผมได้รับสายจากซาแซงแฟนเป็นร้อยสาย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์ได้ เพราะว่าต่อให้เปลี่ยนเบอร์ผมก็ยังได้รับสายแบบนั้นอยู่ดี แสดงให้เห็นว่าเซฮุนนั้นรู้สึกว่ารับมือกับซาแซงแฟนได้ยากมากจริงๆ มันน่ากลัวจริงๆนะคะ เหตุการณ์แบบนี้ ไอดอลแต่ละคนต้องเจออะไรบ้างในแต่ละวัน ต่อให้พูดไปมันก็จะยาว ยังไงเราจะรอ comeback ของ exo ที่น่าจะมีมาเร็วๆนี้ รอ support เซฮุนแล้วก็หนุ่มๆ exo กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาก่อน สวัสดีค่ะ